ชื่อศิวพัฒน์นะคะ นามสกุลพุทธิปัญโยพัฒน์ค่ะ อายุ สามสิบสอง ชื่อเล่นชื่อเนค่ะ มาแก้จมูกค่ะแบบ open เห็นรีวิวค่ะของของที่โรงพยาบาลแล้วแบบน่าสนใจอะไรเงี้ยก็เลยเข้ามา consult กับคุณหมอดูเหมือนเวลาเราถ่ายรูปหรือว่ามุมกล้องอะไรเงี้ยคือไม่ได้เลย
Okay.
จมูกมันเชิดแต่มันสั้น แล้วมันเห็นแบบหน้าตรงก็คือเห็นรูจมูกเลยอะค่ะ ก็มีแบบว่าเออทำไมไม่ทำให้จมูกยาวขึ้นกว่านี้ แต่เหมือนเราเคยเข้าไปปรึกษากับคุณหมอแล้ว ถ้าเกิดทำเป็นเทคนิค close ก็คือมันไม่สามารถที่จะทำได้ มันจะทำให้จมูกทะลุ ก็เลยเลือกเป็นแบบเทคนิค open ที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ก็คือคุณหมอแนะนำว่าให้เป็นเทคนิค open แบบใช้ซี่โครงตัวเอง มันจะช่วยทำให้จมูกยาวขึ้น แล้วก็ตามที่แบบเราต้องการ คุณหมอบอกว่าคุณหมอจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้มาตรวจ open หลังทำไป สิบสี่ วันค่ะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะ ที่แบบมีจมูกยาวขึ้น แล้วก็พุ่งขึ้นจากเดิม แล้วก็คนทักคนรอบข้างอะไรเงี้ยก็ทักเราว่าเออดีขึ้นอะไรเงี้ย บอกว่าหน้าดูใสฝอขึ้น พุ่งขึ้น แล้วก็เหมือนดูหน้าแบบเรียวลง คือมันจะสั้นแล้วก็เหมือนไม่พุ่งอ่ะ เพราะว่าเราใช้แบบเทคนิคซิลิโคนธรรมดาอะไรเงี้ย แล้วพอเหมือนทำเทคนิค open อ่ะมันก็เลยยาวขึ้นแล้วก็พุ่งขึ้น อันเนี้ยคือชอบมาก ก็ Facebook ค่ะ แล้วก็เข้าไปดูตามเพจอะไรเงี้ยค่ะ คือพอเห็นรีวิวหลังทำอ่ะคือพุ่งมาก เราก็เลยแบบเออลองเข้ามา consult กับคุณหมอดูดีกว่าอะไรเงี้ย ไม่ผิดหวังเลย ประทับใจมาก ก็คือคุณหมอให้คำแนะนำดีมาก อธิบายละเอียดมาก จนเราเกิดความมั่นใจ เพราะตอนแรกจริงๆ ก็ไม่ได้มีความมั่นใจเลย เพราะเรายังไม่เคยทำเทคนิคนี้ หลังผ่าตัดเสร็จก็คือพยาบาลก็ดูแลดีมาก เราแทบแบบไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ร้อยเลยค่ะ
Okay.
เพราะว่าเหมือนแก้ไขปมด้อยที่เรามันเคยมีอ่ะ เออเป็นจมูกที่เนื้อน้อยสั้น แล้วก็ทำกี่ครั้งมามันไม่เคยพุ่งแล้วก็ยาวได้ขนาดนี้เลยสำหรับใครมีปัญหาเรื่องเนื้อน้อย หรือมีปัญหาแบบคล้ายๆเราอะไรเงี้ย คือแนะนำเลยค่ะว่าที่เนี่ยดีจริง ตอนทำอ่ะไม่เจ็บเลย ตื่นมาก็คือสวยเลยค่ะ สวยจบครบที่เลอลักษณ์ค่ะ